สื่อใหญ่ของเวียดนามได้ออกมาตีข่าวว่าโครงสร้างพื้นฐานด้านการท่องเที่ยวของเวียดนามเหนือกว่าประเทศไทยแต่เรื่องนี้ทำเอาคนเวียดนามเข้ามาเถียงและบอกว่าถึงโครงสร้างด้านการท่องเที่ยวจะดูแซงแต่การบริการยังดูล้าหลังกว่ามากเมื่อไม่นานมานี้นะครับมีสื่อดังของประเทศเวียดนามโดยเป็นสื่อใหญ่ที่มีชื่อว่า VN Express เนี่ยนะครับได้ออกมารายงานข่าวและลงข่าวไว้ในเว็บไซต์โดยมีพาดหัวที่ว่าโครงสร้างพื้นฐานด้านการท่องเที่ยวของเวียดนามได้รับการพิจารณาว่าเหนือกว่าประเทศไทยโดยในเนื้อข่าวที่สื่อนี้ของเวียดนามเขาได้ลงไว้เนี่ยก็ปรากฏว่าเขาได้อ้างอิงบทสัมภาษณ์ของแหล่งข่าวท่านหนึ่งที่มาจากหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์ของไทยอีกทีนะครับโดยที่บางกอกโพสต์เนี่ยได้ไปสัมภาษณ์คุณบิลบาเนต CEO ของ C9 Hotel Work บริษัทที่ปรึกษาด้านโรงแรมและอสังหาริมทรัพย์ในภูมิภาคนะครับโดยคุณบิลบาเนตเนี่ยก็ได้บอกนะครับว่าตอนนี้เวียดนามเนี่ยกำลังเติบโตเนื่องจากมีความก้าวหน้าด้านโครงสร้างพื้นฐานอย่างมากในช่วงทศวรรษที่ผ่านมานะครับซึ่งไม่เพียงแต่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจำนวนมากจากจีนและญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับแต่ยังสามารถแข่งขันกับไทยได้โดยตรงในด้านของส่วนแบ่งทางการตลาดโดยสถิติแสดงให้เห็นว่าในปี 2025 เวียดนามต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติมากถึง 21.2 ล้านคนซึ่งเพิ่มขึ้นถึง 20.4% เมื่อเทียบกับปีก่อนในขณะเดียวกันจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาประเทศไทยก็ลดลงไป 7.2% ส่วนจุดที่คุณบาเนตเขาชี้ให้เห็นนะครับว่าเวียดนามเนี่ยดูมีโครงสร้างพื้นฐานด้านการท่องเที่ยวมากกว่าไทยเนี่ยนั่นก็คือจำนวนของห้องพักนะครับโดยคุณบาเนตเนี่ยก็บอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเวียดนามมีห้องพักประมาณ 780,000 ห้องนะครับรวมไปถึงที่กำลังก่อสร้างอยู่อีกซึ่งในจำนวนนี้เนี่ยเป็นสถานบริการที่จดทะเบียนมากถึง 38,000 แห่งนะครับซึ่งสูงกว่าประเทศไทยเรานะครับที่มีจำนวนห้องพักอยู่ที่ 704,000 ห้องเท่านั้นนะครับแล้วก็มีการจดทะเบียนประกอบการเพียงแค่ 16,000 แห่งเท่านั้นเองหลังจากนั้นเนี่ยคุณบาเนตก็กล่าวถึงจุดอ่อนของเวียดนามไว้ด้วยนะครับโดยบอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเวียดนามอยู่ในช่วงของการเริ่มต้นพัฒนาเท่านั้นและขาดประสบการณ์ที่มากมายเหมือนกับประเทศไทยนะครับแต่ในด้านความเร็วในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยต้องบอกว่ามีความแตกต่างเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าเวียดนามเนี่ยมีแผนดำเนินการในการสร้างสนามบินใหม่ถึง 12 แห่งนะครับและเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงรวมถึงมีการปรับโครงสร้างของเมืองและหน่วยงานรัฐต่างๆนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะช่วยปรับปรุงในการบริหารงานและกระตุ้นเศรษฐกิจให้เป็นจุดหมายปลายทางที่มีศักยภาพนะครับซึ่งหลังจากข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ยนะครับก็ทำให้มีชาวเวียดนามจำนวนมากเลยนะครับที่เข้ามาถกเถียงกันเรื่องนี้เนี่ยบางคนเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยเวียดนามเราเนี่ยกำลังไปได้ดี แล้วกำลังจะแซงไทยได้แล้วนี่นะครับหรือบางคนเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเชื่อนะครับโดยบอกว่าเวียดนามเนี่ยยังมีจุดอ่อนอีกมากมายโดยเฉพาะในเรื่องของการบริการที่ยังดูล้าหลังกว่าไทยอีกนะครับอย่างชาวเวียดนามท่านแรกได้เข้ามาบอกนะครับว่าแม้โครงสร้างพื้นฐานด้านการท่องเที่ยวของเวียดนามจะดูมีมากกว่าไทยแต่คุณภาพการบริการและการดูแลลูกค้ายังดูล้าหลังอยู่มากหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนเข้ามาเถียงนะครับโดยบอกว่านี่แหละคือสิ่งที่พวกเขากลัวพวกเขานี่ก็น่าจะหมายถึงไทยเนี่ยนะครับเศรษฐกิจของเวียดนามยังไม่แซงหน้าพวกเขาแต่โครงสร้างพื้นฐานนั้นก้าวหน้าไปแล้วซึ่งอันนี้จะทำให้พวกเขาแข่งขันยากในอนาคตส่วนเรื่องเกษตรกรรมผมคิดว่าเวียดนามกำลังไล่ตามไทยอย่างรวดเร็วใช้เวลาเพียงแค่3ปีพวกเราก็จะสามารถแซงหน้าไทยได้แล้วส่วนแบ่งทางการตลาดของการขายทุเรียนให้กับจีนนั้นก็ถือว่าดีเพราะว่ามีผลผลิตสูงกว่าและยังมีต้นทุนที่ต่ำกว่าไทยอีกด้วยหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนเข้ามาเห็นด้วยกับต้นเม้นนะครับว่าการบริการของไทยเนี่ยยังดูดีกว่าเวียดนามโดยบอกว่าฉันเห็นด้วยกับคุณนะฉันไปเที่ยวที่ประเทศไทยเพื่อความสนุกสนานและได้ลิ้มลองอาหารอร่อยมากมายและอาหารที่นั่นก็ยังราคาถูกอีกต่างหากและก็ไม่ต้องกังวลเรื่องที่จะถูกโกงด้วยประเทศไทยสนุกมากความคิดเห็นต่อมานะครับชาวเวียดนามต้องใจเย็นๆเดี๋ยวเราก็ตามทันไทยเองตอนนี้สถานการณ์ทุกอย่างมันดีกว่าเมื่อก่อนเยอะแล้วความคิดเห็นต่อมาคนนี้ได้มาพูดถึงการบริการด้านการท่องเที่ยวในเวียดนามต่อนะครับโดยบอกว่าคุณภาพด้านการบริการของเวียดนามยังถือว่าล้าหลังอยู่มากหรือเป็นเพียงสิ่งที่ทุกคนมองเป็นภาพจำ3 ปีที่ผ่านมาฉันได้เดินทางไปท่องเที่ยวภายในประเทศเรามากขึ้นฉันพบว่ามีการบริการที่เป็นมืออาชีพและทันสมัยกว่าเมื่อก่อนมากแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยมันยังเป็นไปไม่ได้ที่การบริการจะสมบูรณ์แบบ 100% แต่การบริการของพวกเราก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดทุกวันความคิดเห็นต่อมานะครับผมได้สอบถามนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาเที่ยวเวียดนามหลายคนแล้วพวกเขาต่างให้คะแนนเวียดนามดีกว่าที่คาดไว้มากนี่ไม่ใช่แค่การชมเฉยๆแต่พวกเขารู้สึกชื่นชมศักยภาพสิ่งแวดล้อมและการท่องเที่ยวของเวียดนามอย่างแท้จริงหลายคนถึงก็บอกว่าถ้ามีโอกาสจะกลับมาเวียดนามและอยู่อาศัยที่นี่ความคิดเห็นต่อมานะครับโครงสร้างพื้นฐานของเวียดนามพัฒนาอยู่เสมอนี่เป็นช่วงเวลาที่เรากำลังดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมากได้ดังนั้นเราจำเป็นต้องพัฒนาต่อไปเพื่อรองรับการเติบโตความคิดเห็นต่อมานะครับเป้าหมายต่อไปของพวกเราคือ GDP ที่สูงที่สุดในอาเซียนความคิดเห็นต่อมานะครับถ้าให้ฉันมองตามความจริงการที่เราจะแซงหน้าสิงคโปร์และไทยเพื่อขึ้นเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ2ของอาเซียนเป็นไปได้แต่การแซงหน้าอินโดนีเซียยังห่างไกลมากเพราะว่าอินโดนีเซียมีประชากรมากกว่าเวียดนามถึง3เท่า ดังนั้นเราจะแซงหน้าได้ก็ต่อเมื่อ GDP ต่อหัวของเวียดนามมากกว่า 3 เท่าของอินโดนีเซีย ปัจจุบันนี้เรายังตามหลังอยู่มาก และยังห่างไกลอีกหลายเท่าเลย ความคิดเห็นต่อมาคนนี้เนี่ยได้มาขอบคุณสื่อไทยนะครับที่ได้มีการตีข่าว แล้วได้ไปสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยนะครับ โดยบอกว่าแน่นอนว่าเราต้องขอบคุณกำลังใจจากชาวไทย แต่เราก็ควรพิจารณาสถิติไว้ด้วย เช่นในปี 2025 เวียดนามต้อนรับนักท่องเที่ยวประมาณ 21.2 ล้านคน ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดในประวัติศาสตร์อุตสาหกรรมท่องเที่ยวของเวียดนาม เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับปีที่แล้วส่วนประเทศไทยนั้นก็เป็นหนึ่งจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และจากข้อมูลก็พบว่าประเทศไทยสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากถึง 32.9 ล้านคนในปี 2025 ความคิดเห็นต่อมานะครับ หากเวียดนามสามารถสร้างแหล่งท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นในเมืองได้ ก็จะสามารถแซงไทยได้อย่างแน่นอน ความคิดเห็นต่อมานะครับ พวกเราไม่จำเป็นต้องใส่ใจกับที่คนไทยพูดมากหรอก และเราก็ไม่ต้องแข่งขันกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทย เวียดนามควรให้ความสำคัญกับโครงสร้างพื้นฐานด้านการท่องเที่ยว และสร้างระบบคมนาคมที่เชื่อมโยงอย่างราบรื่นจะดีกว่า รวมไปถึงการพัฒนาบุคลากรและวิถีชีวิตให้มีความทันสมัย ในขณะเดียวกันก็ต้องรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของบรรพบุรุษเอาไว้ และอนุรักษ์ป่าไม้และแหล่งมรดกให้คงอยู่ไว้ครับนี่ก็คือความคิดเห็นของชาวเวียดนามนะครับ เมื่อเขาได้เห็นข่าวที่สื่อเวียดนามเนี่ยเขาได้หยิบยกบทสัมภาษณ์ของบิลบาเนต CEO ของ C9 Hotel Work บริษัทที่ปรึกษาด้านโรงแรมและอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับ โดยคุณบิลมาเนตเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อไทยนั่นก็คือบางกอกโพสต์เนี่ยนะครับเอาเป็นว่าชาวเวียดนามหลาย ๆ ท่านเนี่ยนะครับก็รู้สึกมีความมั่นใจนะครับว่าจะสามารถแซงไทยได้นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับแต่บางส่วนเนี่ยก็ได้มีการมาวิจารณ์ด้านการบริการการท่องเที่ยวของเวียดนามเองนะครับว่ายังสู้ไทยไม่ได้นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมก็คิดว่าข่าวในลักษณะนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรู้สึกกดดัน หรือเอาใครมาเทียบกับเรานะครับเพราะการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับมันไม่ใช่การแข่งขันแบบแพ้แล้วคัดออกนะครับประเทศไทยเราเนี่ยอาจจะมีข้อบกพร่องและพัฒนาช้ากว่าที่ควรจะเป็นเนี่ยนะครับแต่เราก็มีต้นทุนที่มากกว่าประเทศอื่นโดยเฉพาะเรื่องของวัฒนธรรมและความหลากหลายของอาหารเนี่ยนะครับรวมไปถึงการบริการที่คนเวียดนามเขาก็ยอมรับเองเลยนะครับว่าเราเนี่ยยังเหนือกว่าเขา การพัฒนาในแบบของเราให้ดีขึ้นกว่าเมื่อวานเนี่ยและปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานให้สอดคล้องกับการใช้งานจริงเนี่ยรวมไปถึงการยกระดับการขนส่งความปลอดภัยและการบริการโดยไม่ทิ้งเสน่ห์ความเป็นไทยและวิถีชีวิตที่ทำให้ประเทศไทยแตกต่างนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรต่อเรื่องราวนี้ใครมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยบอกผมได้ใต้คลิปนี้นะครับก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง sfnews ของเราด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ